In audio.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนั้นมาดูในเรื่องของความสวยความงามเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งรถอีกแล้วนะครับกับเจ้าสำนักตู่ปากน้ำครับเพราะว่าวันนี้ผมอยู่ที่โรงงานของพี่ตู่อีกแล้ว แต่ว่าในวันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของแนวรถอิตาลีนะครับก็คือรถของ Aprilia SR GT สองร้อย ซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่ตู่เขาแต่งมาสวยมากนะครับไปแอบดูมาแล้ว แต่ว่าวันนี้จะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามันสวยอย่างไรที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องของโปรโมชั่นที่จะมีการให้ voucher ลดราคาเนี่ยนะครับสินค้านะครับก็บอกเลยว่าใช้กับรถพี่ตู่ได้เต็มๆเลยนะครับรับรองว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอน เอาเป็นว่าวันนี้มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างกับร้านของพี่ตู่ปากน้ำจริงๆเรียกว่าร้านไม่ได้หรอกเพราะว่าที่นี่คือโรงงานนะครับโรงงานของตู่ปากน้ำใหญ่โตมโหฬารประมาณไร่ประมาณไร่ไร่หนึ่งนะแน่นอนแน่นอนเลยไร่กว่าด้วยไม่ใช่ไร่หนึ่งไร่กว่าๆนะครับแต่ว่าห้องนี้ไม่ถึงไร่หรอก <laughs> เพราะว่าห้องนี้คือโชว์รูมนะครับซึ่งใครที่ว่ามาที่นี่ก็สามารถที่จะมาช้อปปิ้งได้เหมือนเดิมเพราะเนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของโชว์รูมขายของหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์แต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของตัว Aprilia SR GT สองร้อย กันนะครับ เอาล่ะเข้ามาก็จะเป็นบรรยากาศเดิมๆเย็นๆนะครับมีของเยอะแยะไปหมดเลยโดยเฉพาะของขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่าคามูอินะฮะคามูอิกับแบรนด์ Seven Speed จะเป็นแบรนด์ของพี่ตู่ปากน้ำนะครับพูดง่ายๆคือว่าเจ้าของคนนี้แหละมีสองแบรนด์หลักๆเลยในขนาดนี้นะครับดังๆเลยก็คือตัวของจานดิสคาบูอินะครับก็มีทุกรุ่นนะครับมีหลายแบบหลายสไตล์หลายไซส์หรือถ้าไม่มีก็จริงๆก็สามารถสั่งสร้างงานได้นะครับพวกรถบิ๊กไบค์เก่าๆทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ว่าหาไส้ในไม่ได้หาอะแดปเตอร์ใส่ไม่ได้พี่ตู่ทำได้หมดนะครับฉะนั้นแกขึ้นชื่อในเรื่องของการทำในเรื่องของตัวจานดิสขายก็ขายดีทั้งในประเทศแล้วก็ขายดีทั้งทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่ตู่กันนะครับตอนนี้อยู่นู่นแล้วพี่ตู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จอนครับสวัสดีครับ
อ่า ขออนุญาตวันนี้มาเยี่ยมเยียนพี่ตู่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าพี่ตู่มีโปรเจกต์เด็ดๆกับเจ้า Aprilia SR GT สองร้อย คันนี้
ครับพี่ครับ
คันนี้คือรถที่วันนั้นผมมาทำรถแล้วผมแอบเห็นนิดๆหน่อยๆใช่ไหม
ครับตอนนั้นกำลังกำลังทำอยู่ครับ
คันนี้เลย กำลังทำอยู่เป็นงานที่พี่ตู่ก็ตั้งใจทำมากแล้วเนี่ย
ครับ ตั้งใจทำอ่ะ
ผมว่ามันสวยนะ
ครับ
ได้รับโจทย์มายังไงคันนี้
ก็ตัวนี้สปอร์ต
สปอร์ต
ครับผมแนวสปอร์ต
คือ แก่สปอร์ตใจดีตู่ปากน้ำ
ครับ
บอกเลยว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่เป็นสายสปอร์ตที่ สามารถจะเอาไปจอดโชว์ได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ใช้เวลาทำจริงๆประมาณเดือนกว่าๆมั้งพี่ตู่
เดือนกว่าครับพี่จอนครับเดือนกว่า
ใช่ไหม เออสายสปอร์ตคันนี้เนี่ยถ้าเราให้พูดกันตรงๆผมดูจากคร่าวๆนะ
ครับ
ผมว่าราคาในการแต่งพี่ตู่ น่าจะทะลุทะลุหลักแสนนะ
ใช่คันนี้ทะลุหลักแสนพี่
ทะลุหลักแสนแบบนิ่มๆเลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยไม่ต้องคุยมากมายนะครับหลักแสนเนี่ยจะเติมก็เติมไปแต่ว่าผมจะมีโจทย์มาให้พี่ตู่เล่าให้เพื่อนๆฟังว่า
ครับ
ถ้าคุณอยากจะแต่ง Aprilia SR GT สองร้อย ตัวนี้
ครับ
แบบสไตล์ของตู่ปากน้ำ
ใช่พี่ครับ
แต่ละตัวกี่บาท
ได้พี่จอน
จำราคาได้ไหม
จำได้ประมาณได้ครับพี่
ประมาณได้นะเพราะว่าตัวเองเป็นคนทำเองหมดเลยนะ
ครับครับพี่ ใช่ใช่พี่ครับ
อ่ะเริ่มต้นเลยนะครับมาดูด้านหน้าก่อนแล้วกัน ด้านหน้าเนี่ยก็คือ ในเรื่องของตัวชิลเปลี่ยนละ
ครับ
ชิลนี่ก็คือเป็นชิลซิ่งเพราะว่าของเดิมมันเป็นชิลชิลสูง
ชิว ใช่พี่ชิวซิ่งชิวนี่ก็ประมาณห้าหกร้อยได้
อ่า ชิล ห้าหกร้อยคือมีขาย
ครับผม มีขายครับมีขาย
น็อตนี่น็อตเราเองแน่นอน
ใช่น็อตเราเองฮะ
เออน็อตน็อตลายนี้ก็เท่ดีนะ
ครับ
ดูเรียบๆดี
ตัวนี้ยังยังเป็นชิวแบบดัดแปลงมาใส่อยู่พี่ยังยังไม่ทัน
อ่า ยังไม่ทันแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาจริงๆก็คือแบบนี้แหละ
ครับ ครับผมแบบนี้แหละครับ
อ่าโอเค แต่น็อตตัวนี้สวยดี
น็อตซีรีส์เจ็ดน็อตล้อน็อตน็อตที่ปิดตูดแกนล้ออ่ะเอามามาใส่ครับ
อ๋อนี่ซีรีส์เจ็ดเหรอ โอ้ ก็แข็งโป๊กเลยดิ
แข็งแข็งครับพี่ครับสวยครับ
สวยน็อตนี่สวยนะครับคือที่ผมมองนี่ผมสะดุดตากับน็อตมากเลย
ครับ
เพราะว่าปกติของพี่ตู่ก็จะแบบว่าไม่น็อตฝังก็จะเป็นน็อตหัวยื่นออกมาอย่างนี้
ใช่
อันนี้ดูดีนะครับ
ครับ
ชิวหน้าผ่านไปงานคาร์บอนทั้งลำนี่ก็คือใส่แบบว่าใส่เต็มเต็มเลยนะ
ครับ เต็มฮะเฉพาะเปลือกเปลือกดำๆนะฮะไม่ไม่เกี่ยวกับชุดสีก็
อ่าฮะ ก็ยัดเต็มหมดเลย
จะเต็มหมดเลยครับ
คือชุดสีพี่ตู่ยังคงเน้นสีแบบสไตล์เดิม
สไตล์เดิมครับ
ไม่ทำสติกเกอร์หรือไม่ทำสีเลย
ครับ
แต่ว่าโชว์ความแจ๋วโดยการใส่เป็นงานคาร์บอน Kevlar ทั้งหมดเลย
ใช่ฮะแล้วใส่ของแต่ง
อ่าคาร์บอนชุดทั้งหมดเลยเนี่ยพี่ตู่ประมาณราคาได้ไหม
ก็ประมาณสามหมื่นกว่าบาท
ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท
ครับ
โอเคก็สมเหตุสมผลเพราะว่าพี่ตู่ใส่หมดเลยทุกชิ้นนะ
เกือบทุกชิ้นเลยพี่
เออเนี่ย
ทุกชิ้นเลย
อย่างตอนนี้ถ้าเกิดว่าสังเกตดูด้านหน้าด้านข้างบางคงบางโคนเนี่ยคือแกใส่เป็นงานลายสีมั้งเนี่ยใช่ไหม
ลายสี่พี่
อ่าเนี่ยใส่หมดเลยครบทุกชิ้นเลย
ครับ
ก็สวยคือดูแล้วแบบดูไฮโซดีนะครับ เห็นไหม มันทำให้รถคันนี้ดูแล้วแบบโอ้โหลุคแบบ อิตาลีอ่ะอิตาลีอ่ะนะเก็บงานเนียบนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะขายให้พี่ตู่เลยคือของที่ความคุ้นเคยของที่นี่แน่นอนก็คือ ชุดหน้าครับนี่ปึ๊บ แน่นอนชุดหน้านี่ของเราหมดเลย
ครับ
ยกว่ายกยกเว้นที่เป็น Brembo ที่ไปซื้อจากอิตาลีมา
ใช่ใช่พี่
กระบอกโช้คคามูอิ
ครับ
เพราะตีตาคามูอิ
ใช่ครับพี่
อันนี้คือตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่นเลยครับ
อ่าของคนคนที่ซื้อรถเดิมๆมาครับพี่ตู่
ครับ
เขาสามารถจะถอดใส่เลยได้ไหม
ถอดใส่ได้เลยครับ แต่ตัวนี้ตอนนี้เราทำอยู่ที่เป็นปั๊มร้อยมิล
อืม เป็นร้อยมิลก็คือเป็นปั๊ม
อ่าอ่าครับ
radial mount
ใช่
เป็นเอ็ม
ครับ
โฟร์ เอ็ม ห้าสิบ อะไรก็แล้วแต่ใส่ได้หมด
ครับใส่ได้หมด
นะชุดนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวที่เป็นชุดสายถักของคามูอิด้วย
ครับ
นะฮะหัวปั๊มทั้งหมดคือคามูอิหมดเลย
ใช่
กระบอกนี่กี่ตังค์พี่ตู่
ก็บอก เก้าพันห้าร้อย พี่
เก้าพันห้าร้อย บาท
ครับ
อ่าฮะแล้วตัวตัวสายนี่คือแล้วแต่ถูกไหม
ใช่ใช่พี่ ตัวสายแล้วแต่จะใช้หัวแบบไหนมีปลดไวใส่เข้าไปครับ
อ่า อืม หกร้อยห้าสิบ เก้าร้อย พันหนึ่งก็แล้วแต่จะใส่
แล้วแต่อ่าเป็นลูกเล่นแล้วแต่จะชอบแบบไหน
โอเค
จัดเต็มจัดไม่เต็ม
เก้าพันห้าร้อย บาทคือชุดนี้เดี๋ยวเราจะมาขยายความให้ฟังว่าชุดนี้มันดีอย่างไรต่อไปครับนี่คือของหากินเลยก็คือจาน
ครับ จานดิสตัวนี้ สามพันห้าร้อย ครับ
สามพันห้าร้อย บาท
ตอนนี้ยังทำออกมาเป็นขนาดเดิมอยู่สองหกศูนย์
อ่า
ครับ
ของเดิมก็คือคนที่ซื้อมาแล้ว อยากสวยงาม
ครับ
ถอดเปลี่ยนของเดิมใส่ได้เลยเหรอ
เบรก ได้เลยครับ ใส่ได้เลยครับ
อ๋อ ไอตัวของเพจตัว เอ บี เอส นี่ก็คือใส่เหมือนเดิมได้เลย
ตัวเดิม เหมือนเดิมเลยครับพี่
ดังนั้นไม่มีปัญหาในเรื่องของการแปลงเลย
ครับ
อ่าอันนี้คือจานดิสนะครับ สามพันห้าร้อย บาทก็
ครับ
สวยขึ้นแล้วแล้วก็เบรกดีด้วยเพราะว่าน่าจะเป็นตัวซีรีส์เจ็ดใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ตัวนี้นะครับ
ไส้ในซีรีส์เจ็ด
ไส้ในก็คือตัวเนี้ยไส้ในเป็นซีรีส์เจ็ดนะฮะ
ใบนอกก็ญี่ปุ่น
ใบนอกญี่ปุ่นอ่าเป็นเหล็กญี่ปุ่นนำเข้านะครับ
ครับ ครับครับ
อ่ะต่อไปนะครับชุดนี้ก็สวยงามแล้วเบ็ดเสร็จตอนนี้เนี่ย เก้าพันห้าร้อย กับ สามพันห้าร้อย เท่าที่ผมจำราคาได้นะ
ใช่ใช่พี่
โอเค อ่ะไปต่อมาด้านบนบ้างอันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่ตัวเองทำงานเรียกว่างาน ซี เอ็น ซี อย่างแน่นอน
ครับ
สวย
แผงคอนี้
สวย
ห้าพันห้าร้อย พี่
ห้าพันห้าร้อย
อ่ะตัวนี้ปีเนียมก้อนมาทำนะ งานงานตัวนี้เป็นงานสามชิ้น ด้านล่างชิ้นหนึ่ง
อืม
ด้านด้านตัวกลางชิ้นหนึ่ง ตัวบนอีกชิ้นหนึ่งครับ
ถอดของเก่าออกได้เลยแล้วก็ใส่ทั้งดุ้นเลยอ่าสามชิ้น
ถอดของเก่าใส่ได้เลย เพราะว่าของเก่าเนี่ยใส่ได้เต็มที่ก็ได้แฮนด์ผอม แต่ตัวนี้ใส่แฮนด์อ้วนได้เลย
ใช่ เพราะว่าเราทำมาเป็นแฮนด์อ้วนโดยเฉพาะโอเคคือจะเป็นแฮนด์อ้วนแบบว่าทรงเตี้ยแฮนด์อ้วนทรงสูง
ครับผม อ่า ครับ
ก็ใส่แผงคอตัวนี้ได้
ใช่ฮะ
ตัวนี้คือ เก้าพันห้าร้อย
เอ่อ ห้าพันห้าร้อย
อ่ะห้าพันห้าร้อย ขออภัย
ครับผม
ไอ้ เก้าพันห้าร้อย คือกระบอกโช้คไอ้นี่
ครับ
ห้าพันห้าร้อยอ่ะรับได้แล้วก็ช่องในเรื่องของการสอดส่งสอดสายคือใช้เหมือนเดิมได้เลยโอเค
ครับ ครับ เหมือนเดิมเลยพี่เหมือนเดิมเลย แล้วก็มีแฮนด์ที่ที่ที่ของขมุย
อ่ะมีแฮนด์
อ่า
คามุยตัวนี้จะเป็นแฮนด์เตี้ย
อ่า ครับผม แฮนด์อ้วนอ่า
แฮนด์แฮนด์อ้วนเตี้ยแต่ถ้าเกิดที่ผมใส่อยู่ที่ผมไม่ได้เปลี่ยนแผงคอผมก็ใส่ของคามุยเหมือนกัน
อ่า ครับ
จะเป็นแฮนด์สูงผอมสีแดงอ่านั่นแหละผมก็ใส่ของพี่ตู่มานั่นแหละ
อืม ครับ ครับ แล้วมีมีเตี้ยกว่านี้อีกนะพี่มีทรงเตี้ยกว่านี้อีกครับมีเตี้ยกว่านี้อีก
อ๋อเหรอ แต่แค่นี้ก็สปอร์ตแล้ว
ใช่ครับพี่ครับ
สวยงาม แฮนด์กี่ตังค์
แฮนด์ตัวนี้พันเก้าครับ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ครับ งานเนียนฮะ
คือ
งานเนียนแข็งแรงแน่นอน
คือคือดูสีก็รู้แล้วว่าเนียนนะครับ
ครับ
ไม่เหมือนพวกงาน แปดร้อย นะครับ คนละเรื่องคนละเกรดกันเลยนะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
นี่ผมกล้าเปรียบเทียบราคาให้ฟังเลยนะ เพราะว่ามันเนื้องานมันคนละงานกันจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วก็จุดที่ขายดีจุดหนึ่งตอนนี้ความสวยความงามเกิดขึ้นกับตัวของกระปุก ฝา
ครับ
ผมก็ใส่อยู่เกือบทุกคันเลย
ครับ
ตอนนี้ขายอยู่เท่าไหร่พี่ตู่
ตัวนี้เก้าร้อยห้าสิบครับ
เก้าร้อยห้าสิบ บาท
ครับผม
นะครับ มีมีครบทุกสีนะ สำหรับสีแบบว่าวัยรุ่นวัยรุ่นนะ สีน้ำเงิน สีม่วง สีทอง สีดำ
มีหลากสีครับครับ
มีหลากสีนะครับก็สามารถใส่ได้เลย
แล้วก็ ชุดหัวสายชุดอะไรเงี้ยครับอ่า
อืม
งาน
เพราะอันนี้คือหัวสายของคามูอิหมดเลยนะครับ
ครับ
ก็แล้วแต่ศรัทธาว่าถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนปั๊มนะครับ ปั๊มบนเป็นอ่าจะเป็น Brembo จะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณต้องเดินสาย
ครับ
ก็จริง ๆ มาทำที่พี่ตู่ก็ได้ เพราะว่า
ได้ครับ
มันจะมีโปรโมชั่นอยู่นะฮะ
ต้องนัดวันหน่อยครับ
เพราะว่าที่นี่ขายด้วย แล้วก็มีของด้วยอย่างที่เราเห็นกันไป
หัวสายของเราเนี่ยขมุยเนี่ยข้อดีคือปีเนียมซีรีส์เจ็ด
อืม
อ่าครับ
ซีรีส์เจ็ดคือซีรีส์ที่ถือว่าแข็งมากในเรื่องของการทำเกลียวนะครับ
แข็งที่สุด ครับ
มันจะไม่หวานง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นซีรีส์หกบางทีเนี่ยในเรื่องของเกลียวเนี่ยเอาไม่รอดนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เกลียวบางทีขันไปประมาณถ้า สามสี่ รอบก็อาจจะหวานได้อ่า
หวานเพราะว่าไอ้ไอ้พวกชุดหัวสายเนี่ยมันเป็นเกลียวละเอียด
อืม
พอเกลียวละเอียดปั๊บเนี่ยถ้าเป็นปีเนียมเกรดธรรมดาขันแน่นมากหวาน
ใช่
ครับ
บางทีเราก็จะคิดว่าเฮ้ยไม่หวานเราก็ขันอัดเข้าไปอีก
ใช่
สุดท้ายหัวพัง
ไอ้ตัวนี้อัดอึดอึดอึดได้เลยพี่ครับผมแน่นอยู่เลย
อยู่เลยนะฮะ ก็อย่างที่บอกตามราคานะมีตั้งแต่
ครับ
หกร้อยห้าสิบ เก้าร้อย พันหนึ่งแล้วแต่ว่าคุณจะใช้ข้อต่อแบบไหนนะครับ
ครับ
มีหมด
มีปลายแฮนด์นะ
กระจกปลายแฮนด์ก็ไม่ต้องใส่ เพราะว่าคันนี้เน้นสปอร์ต ก็เลยมีตุ้มปลายแฮนด์สั้นๆมา นี่นะ
ทูโทน
สวยนะ อันนี้ก็มีขายนะครับ เพราะว่าจริงๆมันก็ universal เหมือนกับตัวของกระปุกปั๊มนะครับเหมือนกัน
ครับ อ่าจะเป็นเซต
อ่า ประมาณนี้ สวยไหมสวยไหม ที่หลายๆคนเห็นเขาใส่ๆกันน่ะ นี่แหละ มาจากแบรนด์คามูอินี่แหละ ก็เอามาใส่กับ Aprilia ได้นะครับ เอส อาร์ จี ที สองร้อย ใส่ได้เลย
ครับ
นะฮะ อ่ะ พอฝั่งนี้บนเสร็จแล้วเราวนกลับมาดูต่องานทั้งนี้ฝั่งนี้ทั้งหมดก็เป็นงานคาร์บอนที่เมื่อกี้พูดก็อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ถูกไหม
ครับ
สามหมื่น กว่าบาทนะครับสั่งพี่ตู่ทำได้นะครับ
สามหมื่นกว่าบาท
ถ้าเกิดอยากทำแต่ใช้เวลาหน่อย
สั่งได้ ครับ
เพราะดูเหมือนกับงานมันจะยากอยู่ นะ แล้วก็คันนี้ก็ใส่เป็นโช้คอัพ Profender
ครับ
นะตรงรุ่นเหมือนกัน
ตรงรุ่นนะ
โอเค ประมาณกี่ตังค์พี่ตู่หมื่นหมื่นหนึ่งไหม
น่าจะหมื่นนิดๆนะครับครับ
หมื่นนิดๆนะผมก็จำราคาไม่ได้นะครับ
นิด
แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นก็คือตัวของโช้คอัพก็มีรองรับแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Profender ก็ดี หรือว่าจะเป็น วาย เอส เอส ก็มีนะครับ
ๆครับ
คือของเดิมมันก็ดีแหละ แต่บางทีเขาบอกว่ามันนิ่มไป ก็เปลี่ยนให้มันแข็งขึ้นเท่านั้นเองนะครับ
ตัวนี้ก็อย่างว่าพอโปรดิวเซอร์ปั๊บของเราเด่นๆเลยก็หมุดปรับ
อันนี้เราก็ของเราเองโอ้โห
ใช่ฮะหมุดปรับ
เป็นไงล่ะ
ขมุย
เฟี้ยวไหม
ตัวเลขตัวเลขอยู่ข้างๆเลยครับอืม
โอ้โห ของเดิมเขาไม่มีสีอย่างนี้มานะ อันนี้ก็คือใส่ของพี่ตู่เข้าไป
ใช่
เป็นเรียกว่าเป็นเพิ่ม option ให้
อันไหนที่มันยากๆเนี่ยขโมยทำได้
อืม สุดยอดอะ
ครับพี่
กล้าหาญมากตัวนี้นะครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์อื่นๆ แบบพวกฮิตๆ พี่ตู่ก็มีดิ
ครับ
ใช่ไหมอย่างพวกเออเออร์ลินอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีครับ ครับมีฮะมีมีมี
ก็ทำทำได้เหมือนกัน เฟี้ยวนะครับ
หลายรุ่นฮะ
โอเค อ่ะ ดูต่อโช้คอัพผ่านไป มาดูของหากินพี่ตู่อีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้ต้องบอกว่าขายดีมากๆเลย
ครับ
swing arm เป็นไง โคตรสวยนะครับ swing arm ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงในเรื่องของตอนนี้พี่ตู่มีเกือบครบทุกรุ่นเลยนะ
ตอนนี้จะไล่ทำเกือบทุกรุ่นแล้วพี่อ่าอ่าครับ
ใช่ไหม แต่ตอนนี้เนี่ยมาในส่วนของรถที่เป็นรถอิตาลีเนี่ยนะครับ
อืม Aprilia
Aprilia นี่คือ
ครับ
น่าจะเป็นคนแรกเลยมั้งที่มีอยู่
ใช่ใช่ครับ
นะ ก็สวยเหมือนกัน
สวยฮะ
ตัวนี้ข้อดีของมันคืออะไรพี่ตู่
ตัวนี้เบาแข็งแรงเพราะมันเป็นปีเนียมหกศูนย์หกหนึ่ง
เบา อืม
ที หก
อืม
อ่าไม่ต้องถึงขนาดซีรีส์เจ็ด
อืมเพราะมัน
ครับหกศูนย์หกหนึ่ง ที หก ก็เรียกว่าแข็งระดับ
มันไม่ได้รองรับในเรื่องของการต้องมานั่งทำเกลียวน็อตถูกไหมล่ะ
อ่า เล็กๆอ่าครับ
อ่า อันนี้คือเน้นในเรื่องของ performance ความแข็งแรงและความเบา
ครับ ครับ
แล้วตัวนี้คือสามารถจะใส่กับปั๊มล่างเป็นเป็นด้วงกับตัวปักข้างได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับ
ตรงรุ่นเหมือนกัน
ตรงรุ่นเหมือนกันครับ
อ่า จานหลังก็คือจาน
จานหลังก็ขนาดเดิมอยู่ตอนนี้
จานจานเราถูกไหม
อ่าครับสองร้อยยี่สิบมิลจานคามุยเหมือนกัน
เป็น โอเค โอเค
ครับ
แล้วก็ไหลขึ้นมาก็จะเป็นในเรื่องของงานท่อ อันนี้ก็คือเป็นท่อที่จัดทรงมาตรงรุ่นเหมือนกัน
อ่า swing arm นี่ เก้าพันห้าร้อย นะพี่จอน
ได้ เดี๋ยวผมจะไปสรุปราคาให้อีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อโอเคได้ครับ
ท่อก็สวย
ครับ
ท่อพี่ตู่มีขายไหม
อันนี้
ไปไป
สั่งได้ครับ
ไปหิ้วมาอีกทีหนึ่งแต่นี่คือตรงรุ่นเลยนะ
ครับหิ้วมาครับผม
เพราะว่าดูรูตรงหมดเลยนะ
ตรงรุ่นเลยครับ อ่า
อ่า โอเค อ่ะ
เอส พี ครับ
เอส พี
ครับ
ไหลมานะครับ ทั้งคัน รวมถึงอีกอย่างที่ไม่ได้พูดถึง
อืม
ไม่พูดไม่ได้ เดี๋ยวลูกพี่ผมเสียใจ เบาะ
บอกพี่หน่อยครับ
จาก หน่อยวัดด่านนะครับนี่ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นทรงที่นั่งสบาย
ครับ
เป็นแนวสปอร์ตชัดเจนนะครับ เบาะใบนี้พี่หน่อยทำมาคือเป็นตัวด้ายเหลือง
ได้เหลืองให้เข้ากับสีรถ
อ่า
ครับ
พี่ตู่จำราคาได้ไหมใบนี้
น่าจะเท่าไหร่พี่ประมาณสองพัน
ผม
กว่าบาทปะหรือยังไง
ผมว่าน่าจะประมาณใบนี้มันมีขอบไอ้ไอ้นี่ด้วย
มีเคปล่าด้วย
อาจจะ สามพันห้าร้อย หรือ สี่พันห้าร้อยเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะสั่งก็สั่งได้นะ
ประมาณนี้ใช่ไหมฮะอ่าครับ
แกมีนะ ตามนี้นะครับ
สั่งได้
ซึ่งณขณะนี้เนี่ยที่เราดูดูกันทั้งหมดเนี่ยของรวมๆก็คือหลักแสนแน่นอน เพราะว่าเจอตัวของคาร์บอนเข้าไปนี่ก็ สามหมื่น กว่าแล้ว
ครับ
เจอปั๊มบนปั๊มล่าง ผมว่าทะลุแสนแล้ว
ใช่ใช่พี่ครับ
แต่มันไม่ใช่สาระสำคัญครับ เพราะว่าสาระสำคัญของเราคือ คนที่ซื้อ Aprilia SR GT สองร้อย นะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคม พฤศจิกายน จนถึงธันวาคมนะครับ จะมีในเรื่องของตัว voucher นะครับ ให้เอามาแต่งรถตามร้านที่ผมแนะนำเลย อย่างเช่นวันนี้มาร้านพี่ตู่ปากน้ำคุณก็ได้ voucher มา หนึ่งหมื่น บาท ดังนั้นอะไรที่มันไม่ถึงหมื่นบาท คุณก็ใส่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 ไป โดยมีข้อแม้ว่าต้องเป็นการใส่ที่ร้านพี่ตู่เท่านั้น
ครับ
นะครับ หนึ่งหมื่น บาท
ครับหนึ่งหมื่นบาทครับ
นะฮะ ถ้าเกินก็เติมเงินเอง
เติมเงินเอาอ่าเติมเติม
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ซื้อนะครับก่อนเดือนตุลาคมสำหรับ Aprilia นะครับ แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทาง Aprilia Thailand ก็ยังคงใจดีครับ ให้เป็น voucher ส่วนลดให้ ห้าพัน บาท
ครับ
อ่าก็คุณก็สามารถจะซื้อได้ว่า ห้าพัน บาท คุณอยากจะใส่อะไร ไม่พอก็เติมเอา
ใช่
นะฮะซึ่งที่พูดไป หมื่น บาท เดี๋ยวเราจะเดินมาดูของกันว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยครับ โซนนี้เลย พี่ตู่วางเอามาเหมือนตลาดนัดเลย
ครับ
เราเริ่มจากฝั่งของจานดิสก่อนแล้วกัน
ครับได้พี่ครับ
จานดิสนี่นี่คือของ Aprilia จริง ๆ เลยใช่ไหม
Aprilia เลยฮะ
ไม่ได้แบบว่าเอารุ่นอื่นมาวางนะฮะ
ใช่เร่งมือเลยตัวนี้เร่งมือ
โอ้โหสุดยอด จานดิสหน้าเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้คือเป็นขนาดเท่าเรียกว่าความกว้างเท่าเดิม
ครับ
แต่มีหลายแบบมากนะ
ใช่ใช่
อ่าผมยกตัวอย่างแล้วกัน อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของจานเรียบ
ครับ
ถูกไหมจานกลม
ครับกลมวีสอง
อ่า จานกลม วี สอง
ลาย วี สอง
วี สอง
ลายยอดฮิตครับ
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบ คุณชอบความไฮโซฮารุฮาลาซิ่งซิ่งหน่อย นี่ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าจานหยัก
ครับ วี สี่อ่า
วีสี่นะครับ
ครับ
คือ วี สี่ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของขีดอย่างนี้ ขีดตรงๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
เห็นไหมสองแบบคุณได้เห็นแล้วว่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันไม่ได้มีแค่สองแบบนะ แต่ว่ามันยังมีในเรื่องของตัวหมุดแยกอีก พี่ตู่เขาก็จะมีหมุดแยกสีนู้นสีนี้สีนั้นอ่ะอย่างเงี้ย
ครับ
หมุดทองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่ะหมุดแดงอย่างนี้
เลือกเลือกหมุดได้ครับ
เลือกได้เลยเหรอ
ครับ เลือกหมุดได้อ่า
คือ คือถ้าเกิดว่าคุณมาที่โรงงานเนี่ย คุณสามารถจะนั่งรอบอกว่าพี่ตู่ผมอยากได้หมุดม่วงหมุดอะไร ถ้าเรามีสีจัดได้เลย
ใช่ได้ครับ ครับ ครับ
จานหน้าหยักกับกลมพี่ตู่ขายราคาเดียวกันไหม
อืม ราคาเดียวกันครับ
ราคาอยู่ที่
สามพันห้าร้อยบาทครับ
สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็เรียกว่ายังไม่เกินงบสำหรับคนที่ได้โปรที่เป็น voucher ห้าพัน หรือว่าโปร voucher หนึ่งหมื่น นะครับ สามพันห้าร้อย อันเนี้ยแจ๋ว คือพูดง่ายๆคือเอามาใช้สิทธิ์เปลี่ยนแค่จานดิสรถก็หล่อแล้วนะเว้ย แค่นี้นะ ยังไม่พอครับ เมื่อกี้นี้บอกว่ามีจานหน้าอย่างเดียวไม่ใช่ มีจานหลังด้วยนี่
ด้านหลังด้วยครับ
จานหลังก็จะมีสองแบบก็คือจะมีแบบเป็นจานหยักกับจานกลมเช่นกันนะครับ ราคาจานหลังอยู่เท่าไหร่พี่ตู่
จานหลัง
อืม
อ่าสองพันสองครับ
สองพันสองร้อย อ่านี่จานหลังมีสองแบบนี่กลมกับหยักแบบนี้อ่า สองพันสองร้อย บาทนะครับ
ครับ
จานหน้า สามพันห้าร้อย จานหลัง สองพันสองร้อย เท่ากับว่าคนที่ได้โปร voucher รถเก่า หรือว่ารถซื้อหลังอ่าก่อนเดือนตุลาคม คุณมาเปลี่ยนจานที่พี่ตู่เนี่ยก็เติมเงินหน่อยนึง เติมค่าแรงหน่อยเดียว คุณก็จะได้จานหน้ากับจานหลังไปแล้ว
ครับได้เลยพี่
ประมาณนี้นะฮะ เพราะว่า สามพันห้าร้อย บวก สองพันสองร้อย ไงนะครับ ยังไม่หมดมาดูต่อ นี่เมื่อกี้นี้เราพูดถึงกระบอกโช้ค
ครับ
พี่ตู่ก็จะมีตอนนี้มีสองสีหลัก
ครับสองสีหลัก
ๆมันดียังไง
ๆมันดียังไงเอ่อหัวโช้คเนี่ยเอ่อ
<laughs> อ่า
ปีเนียมก้อนมาทำนะพี่แล้วไองานที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นงาน
อ่าฮะ
สาม ดี หัวเนี่ยทำเป็นชั่วโมงนะพี่
อืม
กว่าจะได้ข้างหนึ่ง
คือ คือกัดกัดงาเนี่ยปืดปืดปืดเนี่ย
อืม ครับขึ้นรูป สาม ดี ครับ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลย
เป็นชั่วโมงกว่าจะได้หัวหนึ่ง
อืม
ครับแล้วก็มันแข็งแรงเบา
เพราะว่ามัน ครับผม
อ่า
เบามาก
เบา
เบากว่าของเดิมอีกอ่า
ครับแล้วตัวนี้เรามีชาร์ปให้เรียบร้อย
ช้าก็คือการป้องกันการการสั่นการโยก
โยก อ่า
ก็คือไม่
ถามว่ากระบอกโช้คเอ๊ะไม่ดีสู้ของเดิมไม่ได้อันนี้ดูสู้ของเดิมได้แน่นอน
โอเค
ครับ
สวยกว่าเดิมเยอะ
สวยกว่าเดิมด้วยแล้วความแข็งแรงเหมือนเดิมครับ
ที่สำคัญคือมันจะมีในเรื่องของตัวหูสำหรับการใส่ปั๊ม Brembo
ครับ
ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น Radial Bolt หนึ่งร้อย มิลนะครับตามรถที่เราได้เห็นกันนะครับก็พูดง่ายคือใส่ชุดล่างอย่างเงี้ยเต็มๆแบบเนี้ยผมก็ว่าโคตรสวยเลย
ครับ
นะครับ
ดุหล่อ
ดุมากตัวของกระบอกโช้คอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาท
ครับ
ใช่ไหมเห็นไหมผมเริ่มจำราคาได้ละ
เดี๋ยวจะมีหูชิดออกมาอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อแต่ผมว่าเป็น Radial Mount ยังไงก็งาม
หล่อกว่า
งามแท้เพียงแต่ว่าปั๊มอาจจะแพงกว่านั่นเองนะครับแต่ปั๊มจริงๆปั๊มซื้อมือสองก็ได้นะ
หล่อกว่า ครับแล้ว อืม ครับ
เยอะแยะไปนะฮะ
จริงๆก็มันก็มีหลายยี่ห้อนะที่เอามาใส่กับ
อืม กับร้อยมิล
body เดียวอ่ะโบอ่ะอ่าอ่า
เออ
center เดียวกัน
ใช่อ่ะง่ายๆเลยใส่
ครับ
Anchor ก็ได้อย่างอย่างที่ผมใส่อยู่นะครับประมาณนี้
อังเกอร์ก็ได้ครับใช่ ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วสวยขึ้นอีกอย่างหนึ่ง <laughs> เรียกว่าแกนล้อถูกไหม
ตัวนี้ก็อ่าแกล้อที่จัดไปพร้อมกับโช้ค
อ๋อในราคา เก้าพันห้าร้อย คือมีให้เลย
มีให้เลย
อ๋อโอเค
อ่า แล้วก็ซีรีส์เจ็ดนะเบาอ่ะพี่จอนเบาอ่า
ซีรีส์เจ็ด เบาแต่ว่าเกลียวนี่แข็งแรงแน่นอนนะครับ
ซีรีส์เจ็ด แข็งแรงแน่นอนครับ
อันนี้ก็คือ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับฉะนั้นใครที่ใช้ในเรื่องของโปร
ครับ
Voucher หนึ่งหมื่น บาทสำหรับรถใหม่คุณก็ซื้อไอ้เนี่ย เก้าพันห้าร้อย ได้ละ
ครับ
หล่อๆเลยนะครับต่อไปนี่อันนี้ก็ของหากินนะครับราคาแรงหน่อยนึงเพราะว่ามันมาจากอลูมิเนียมที่เรียกว่ากัดทั้งก้อน
ใช่ใช่พี่จอนกัดทั้งก้อน
คือแค่ก้อนก้อนเดียวเนี่ยมันมาตัวค่าตัวมันเองก็หลายพันละ
ใช่
ใช่ไหม
มีบูทอย่างเดียวที่ต่อแล้วก็มีไอ้ไอ้รุ่นเนี้ยมันจะ
อืม
soft ลงมาหน่อยมีข้างหลังต่อแต่ต่อของเรานี่ต่อมาตรฐานนะพี่จอนจะเป็นลิ่มนะ
อ๋อ ครับผม อ๋อเป็นลิ่ม
เป็นลิ่มประกบเข้าไปนะไม่ใช่แบบน็อตมาประกบกันแล้วร้อยน็อตไม่ใช่เป็นลิ่ม
เป็นลิ่มเพื่อให้แบบว่ามันขัดกัน
ใช่แข็งแรงอ่าครับอ่าครับ
ใช่ไหมแข็งแรงอ่าโอเค
น็อตน็อตคลายลิ่มยังก็ยังอยู่ครับ
โอเคก็เรียกว่าเป็นตัวล็อกอีกชั้นหนึ่งอะแหละว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ
ใช่ใช่ใช่พี่ดีไซน์ของเราก็นั่นแหละ
ซึ่งอันนี้คือตรงรุ่นกับตัวของ Aprilia เอส อาร์ จี ที สองร้อย
ครับ
ในราคา
เก้าพันห้าร้อยบาทครับ
เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับใส่แล้วก็จะเห็นได้ว่าหล่อเหลาเอาการเหมือนกับตอนนี้ที่อยู่ในรถเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้พี่ตู่ทำกี่สี
ตอนนี้มีสีเงิน
สีเงินก็คือสีนี้
เดี๋ยวก็จะมีสีดำเงินกับดำ
มีสีดำโอเค
ครับ
ดำก็คืออย่างที่เราเห็นว่าจะมีดำอาจจะมีตัดขอบปะ
ครับนั่นกัดขอบ
อ่าประมาณนั้น
อ่าครับ
ก็เป็นดำแล้วก็กัดขอบในนะครับเก้าพันห้าร้อย
ครับ
บาท จะใช้ในเรื่องของโปรก็ทำได้ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดจะใช้ปั๊บคุณก็ต้องเปลี่ยนในเรื่องของตัวปั๊มด้วย
ครับ
ปั๊มล่างก็จะเป็นปั๊มตัวปักข้างหรือว่าปักเป็นด้วงนะครับโอเค
ปากข้าง ด้วงก็ได้ครับ
จบไปอีกหนึ่งอ่ะต่อไปแฮนด์นี่แฮนด์งานดีๆแฮนด์อ้วนนะครับ
สวยนะพี่จอนดูงานเนียน
สวยครับ อันนี้แกอวยของแกเองแต่จริงๆก็ของแกก็ดีจริงอ่ะดูอลูโคตรหนาหนามาก
เนียน ผิวสวยฮะไม่ไม่ได้ยิงทราย
อ่า
บางทียิงทรายมันเก็บผิว แต่นี่โชว์ผิว
แต่สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยว่าแป๊บหนามาก
ครับ
ถ้าเป็นอันละแปดร้อยบาทมันจะบางกว่านี้เยอะ
ครับ
เนอะ
ข้างในเนี่ย ข้างในมันจะเป็นไส้แบบแฉกๆนะพี่ แล้วมาฟ้านเข้าเข้าเบ้าพี่จอนลองดูรูใน
รอ อืมผม
ข้างในหมายถึงเนื้อเนื้อในมันจะเป็นแฉกๆอ่า
ผม อ่าอ่าเห็นแล้ว
คือมันดัดมาแล้วมันจะแข็งแรงครับ
คือมันมีสองชั้นนะว่างั้นดีกว่านะ
ครับอ่าอ่าครับ
คืองานแกเนี่ยก็จะมีถึงตรงนี้เลยนะครับถึงตรงนี้เลย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เอาไปใช้จริงๆเนี่ยถือว่าแข็งแรงมากล้มก็ไม่มีพังอะว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับแฮนด์กี่ตังหนึ่งพัน
ครับ พันเก้าร้อยครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
ครับ
แพงกว่าตลาดนัดนิดหน่อยแต่คุณได้คุณภาพดีแน่นอน
ครับ
นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแต่มันคือแฮนด์อ้วนนะถ้าคุณจะใส่คุณก็ต้องเปลี่ยนแผงคอด้วย
ใช่
ซึ่งต่อไปคือแผงคออ่ามากับพร้อมอย่างนี้เลยจับมันแบบนี้เลยนะครับแผงคอคือ
ครับ
ห้าพันห้าร้อย
ครับ
อ่านี่ครับ
ห้าพันห้า
สร้างใหม่ทั้งหมดสามชิ้นนะครับประกบกับคอเดิมได้เลยนะครับแล้วก็ใส่กับแฮนด์อ้วนได้เลยแบบนี้เลยหล่อเลยแข็งแรงอ๋อคือถ้าถ้าเกิดว่าจับดูดีๆเนี่ยนะครับตอนนี้
แข็งแรง
หนึ่งหมื่น บาทที่เป็น voucher สำหรับคนที่ซื้อรถใหม่เนี่ยคุณได้หลายๆอย่างเอามารวมๆกันได้นะ
ใช่ใช่
อย่างอันนี้ ห้าพันห้าร้อย
ครับ
อันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ยังไม่ถึงหมื่น
ครับ ครับ
เปลี่ยนชิวหน้าปั๊บคุณก็กลายเป็นรถซิ่งไปแล้ว
ใช่ฮะ
ใช่ไหมหรือว่าคุณอาจจะเปลี่ยนตัวจานหน้าจานหลังนะครับก็ยังไม่ถึงหมื่นเหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ฮะ
หรือถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเติมความหล่อคุณเปลี่ยนกระบอกโช้คก็เพิ่มตังค์หน่อยนึง
ครับ
เออก็โอเคเลยนะครับทั้งหมดนี่คือมีของหมดเลย
มีของหมดเลย ผลิตมารองรับละ
อ่า
พร้อมขาย
พร้อมขาย
ครับ
ถ้า dealer หรือว่าร้านค้าทั่วๆไปอยากจะเอาไปขายก็ติดต่อพี่ตู่โดยตรงก็ได้หรือลูกค้าที่ซื้อ
ครับ
Aprilia ในวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกก็คือว่าในโปรโมชั่นเดือนตุลาคมพฤศจิกายนถึงธันวาคมนะครับซื้อ Aprilia SR GT สองร้อย นะครับตัว standard หนึ่งแสน แสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ตัวที่เป็นตัวสปอร์ต หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท จะได้รับสิทธิ์ในเรื่องของตัว voucher ในการนำรถมาแต่งนะครับ กับสำนักแต่งที่ผมพาเพื่อนๆมาดูเนี่ยนะครับ ทั้งหมด สิบ สำนักนะครับ เป็นมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท อยากจะแต่งอะไรที่สำนักพี่ตู่หมื่นหนึ่งมาลงกับแกได้เลย ไม่พอเติมเงินเอง
นี่ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อก่อนเดือนตุลาคม เช่นไปซื้อเดือนเมษาที่ผ่านมาเหมือนผมอะไรอย่างนี้ คุณก็จะมีโอกาสได้รับ voucher เหมือนกันครับ อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงคือคุณต้องไปลงทะเบียนที่ ไลน์ แอด แอท Aprilia Thailand เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นคุณก็จะไม่ได้นะครับผม ฉะนั้นถ้าคุณอยากได้แบบแนวสปอร์ตแบบนี้ ไม่ต้องแต่งเวอร์วังเป็นแสนเหมือนแกก็ได้ แต่ว่าใช้ชิ้นส่วนของงานคามูอิของพี่ตู่ปากน้ำ ผมบอกได้เลยว่ารถของคุณจะกลายเป็น Aprilia SR GT สองร้อย ที่ ทั่วโลกมองแน่นอน เพราะว่าต่างประเทศไม่มีใครทำแต่เมืองไทยเราทำ
ครับ ทำฮะ
โดยโดยเฉพาะที่นี่คือโรงงานแล้วก็เป็นโรงงานที่เขาแต่งของประเภทนี้ขายอยู่แล้ว เขาก็รู้แล้วว่าไอ้รถคันนี้มันแต่งยังไงสวย
ครับพี่ครับ
เป็นอีกคันหนึ่งที่สวยครับพี่ตู่
ครับ
ชอบครับชอบอ่ะ
หน้าขี่
น่าขี่เดี๋ยวว่างๆไปขี่ได้ไงนะ
ครับ ครับผม
ปิดท้ายพี่ตู่สมมุติว่าคนอยากจะติดต่อพี่ตู่ที่โรงงานหรือติดต่ออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
คามูอิแบน
อือฮึ
หรือเพจตู่ปากน้ำก็ได้ครับ
เพจตู่ปากน้ำ
ครับ
search ใน Facebook ก็เจอ
ครับ
นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบคำถามอยู่นะฮะ
ครับ
กับเจ้า Aprilia SR GT สองร้อย ที่บอกไปก็คือ แกมีของแต่งครบหมดแล้ว อยู่ที่ว่าเพื่อนๆที่ซื้อมาจะแต่งหรือเปล่า แต่ซื้อมาไม่แต่งมันก็ใช่กระไรเนอะทาง Aprilia Thailand ให้มาตั้งหมื่นหนึ่งนะครับ
หรือ ถ้า โทรหาผมโดยตรงก็ได้อ่าครับ
นานเอาแล้ว บอกเบอร์ไปเลยดิบอกเบอร์ไปเลย
ศูนย์แปดหนึ่ง
อ่า
แปดสี่ศูนย์หนึ่งสามห้าสี่ครับ
อ่าตามนั้นโทรหาพี่ตู่โดยตรงเผื่อจะมาติดต่อเรื่องนู้นเรื่องนี้
ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่เรื่องยืมตังค์แน่นอน
ครับ ครับผมสอบถามก่อน
นะครับ สอบถามก่อนโอเค วันนี้ขอบคุณพี่ตู่มากครับขอบคุณครับครับ
ได้ครับพี่จอนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครสนใจก็ติดต่อซื้อกันได้เลยนะครับ กับรถดีๆ อีกหนึ่งแบรนด์จากแบรนด์อิตาลีแท้ๆนะครับ ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากในสายของซูเปอร์ไบค์นะครับ Aprilia ครับ กับ Aprilia SR GT สองร้อย วันนี้ผมกับพี่ตู่ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ